เพื่องออกไปเนาะเพราะว่าตักน้อยเนาะเพื่องปั่นน้อยนะนนยมันจะเลยตัวเกี่ยวเท่ากับต้นเขาฮัลโหลสบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสาราวฮาวอากาพี่น้อง mm hmm. ฟังไทย mm hmm. บดสุขุสุคนเ mm hmm. ด้อจา้ามณีกามาอยู่กับสองสาราคือเก่าทุกคนมณีสาราผ้ากันมามัดเขา่ากษีหมาปั้นเข่าเลยในหอบแรกนะทุกคนเนาะในตอนเสาร์เนี่ยคือว่าสารากับมัดเขา่าเป็นเทียบร้อยเนาะ ทางมัดทางคนนะทุกคนเนาะคนใช้รถต,ตอกเอา,ท,แบบเาเนะทุกคนแบบเพจง่ายๆเลยนะทุกคนแบบว่าคันเทาสีฮาบคือตะกี้กับมันเมื่อยนาะสามสีเบิร์ตหน้ามันกะเมื่อยนะเนาะเอาก็ต้องเอารถมาคนเอาในคันหน้าเลยทุกคนแต่ว่า ไฟสี่เฮต์สูตรนีกับตองเบิงสถานสถานการแบบอ่าหน้าของเชานะทุกคนเนาะเบิงคันแท่นนาแล้วก็เบิงหน้าหน้าหน้าของเชามีหนา,อามอ่คันมีหนามมาบดได้กับบดตองคนใช้รถเดอ้อหาบเอาแล้วก็คันคันแท่นนา,นา,นาสูงกับบดตองเอารถมาคนในหน้าเนาะเพราะว่ามันสิรถสิป,ปนะีนนะหน้าทุกคนอ่ะโอเคมณีรสระกับพาทุกคนไปอ่ามัดข่าวแล้วก็พาทุกคนไปคนข่าวคนนดแล้วก็ไปปั้นข่าวในมือเดียวจบโอเคจ้ะทุกคนไปกันเลย ทุกคนนี่สลากกะแก้วเข่าแล้วแล้วนเนาะอมัดเข่าทุกคนมัดแต่เสาบอดายท้ายคีบให้ทุกคนเบิง่งนี่ฮามัดเข่เามากกงไว้บนี้ให้รถคนมากเนาะทุกคนแดด<ณ>แขนาดเลยตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงแล้วจ้าสิมาคนเขา่าขึ้นรถ คนเข่าขึ้นรถทถกคุณคนทางนั่นก็ยักคนเข่ากับมามาน้ำเข้าตีกันญี่ปุ่นุ่นยัง <c oughs> เอามอนน่มันเขียดมันตีใหญไเอาน่เอามันขึ้น รถไปไปจ้าไอขี้โกดโลมือนีกะกะ่าสีปั้นเลยนั่นคนเนาะนี่เอาข่าวขึ้นรถแต่ว่าคนไล่เที่ยวไปละสลากกัหักกันเร็วเอามอนี่มันตีก่อนเอาเอ้านี่มอนี่มันซกก่อนเอ้า คนขาวขึ้นรถทุกคนมาหนีกน็มีแม่โนนมาซอยกันแล้วเนาะจริงๆแล้วก็คนไล,ล่แถวาาเลยก็ส่วนพบกอ้าวนี่ยแกอะไรกีดูให้นี่มาปักอศัศจรขึ้นแกเบื่อ ต้องหาบต้องแหบเนาะทุกคนมัดไว้เสือกแล้วก็เอาขึ้นรถตอกเลยคนง่ายสบายแต่ว่าต้องค้นแบบอ่โดยเฉพาะแบบคันแท่นหน้าเขามันบ่สซ้งเด้อแล้วก็บำมีน้ำเนาะคันแท่นนาเขาซู้งคันมีน้ำแล้ก็รถตอกมาบ่ได้โอเคแบบนี้เอาต้องหาดเนาะทุกคนไอเดียใหม่ๆคนขึ้นรถแล้วก็จบข้าวอย่างเสี่ยวนึงเนาะ คนมาซอยไม่นั่งหมอนี่มีแต่สีตีเ่เว้ยน,นอ้ยเดล๋ยใส่กันคนละไม้คนละมือจ้ะ เดี๋ยวหอกก็พัดพร<ป>กองขาวหน่อยเดียวสทุกคนเขาเสด็จปันเลย ว่ารถแลอกแบบนี้เลยทุกคน 老的鸡巴呗。 เครื่องออกไปเนาะเพราะว่าจักน้อยเนาะเครื่องปั่นน้อยฮะน่าบรรทุเลยต้องเที่ยวเที่ยวแล้วก็ส่งเขาคือเครื่องเครื่องเขาก็ต้องเลยเที่ยวออกเพราะว่าเขาใส่แล้วเอาใส่หัวจักรันนนั้เด B หัวจักรรถ คนเขามาเดิน